สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนึงครับกับ Puffin House Review นะครับผม วันนี้ผมอยู่กับ Deuter นะครับที่เป็นรุ่นใหม่ จริงๆจะเรียกว่ารุ่นใหม่เนี่ยก็ยังไม่เชิงสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า deuter เขาปรับปรุงนิดๆหน่อยๆในตัวแบบฉบับของ deuter รุ่นใหม่นะครับ ตัวนี้เนี่ยคือ 2021 นะครับ ตัวนี้ที่อยู่ตรงหน้าผมคือ aircontact 45+10 นะครับของผู้ชายนั่นเองนะครับผม ซีรีส์ aircontact เนี่ยเป็นซีรีส์ trekking แบบจริงจังนะครับผม เพราะฉะนั้นก็เหมาะสำหรับบ้านเรานะครับที่ใช้ในการเดินทางเยอะๆ trekking เข้าป่าแบกเต็นท์ถุงนอนแผ่นรองนอนอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม ทีนี้ต้องบอกก่อนว่าตัว deuter เนี่ยมีการ rebranding นะครับผม โดยการเปลี่ยนโลโก้ของตัวเองนะครับให้ดูทันสมัยมากขึ้น ก็จะสังเกตได้นะครับว่าโลโก้เขาจะเปลี่ยนใหม่นะครับผมจากที่เมื่อก่อนเนี่ยเป็นตัว D 2 ตัวซ้อนกันใช่ไหมครับ ตอนนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นตัว D ตัวเดียว แล้วก็เป็นออกให้ดูเหลี่ยมๆนิดนึงนะครับผมยังเขียนคำว่า deuter เหมือนเดิมนะครับ ก็ทำให้มันดูทันสมัยมากขึ้น ปรับเข้ากับยุคสมัยนะครับ ครั้งนี้ที่ deuter rebrand เนี่ย deuter ไม่ได้ rebrand มาเกือบ 30 ปีแล้วนะครับ นี่เป็นการ rebrand ในรอบ 30 ปีกันเลยทีเดียวนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูฟังก์ชันการใช้งานของเจ้าตัวนี้กันดีกว่านะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับผม เจ้าตัว aircontact 45+10 ตัวนี้เนี่ยน้ำหนักอยู่ที่ 2,230 กรัมนะครับหรือประมาณ2โล2นะครับก็ถือว่าอยู่ในช่วง range กลางๆนะครับไม่หนักเกินไปเพราะว่าถ้ากระเป๋าไซส์ที่เป็นกระเป๋า heavy load นะครับพวกตั้งแต่ 50 ลิตรขึ้นไปเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะน้ำหนักอยู่ราวๆนี้ไม่ค่อยต่างกันสักเท่าไหร่นะครับมาดูที่ระบบหลังกันก่อนนะครับ ระบบหลังของตัว aircontact เนี่ยแน่นอนว่าซีรีส์ aircontact เนี่ยถ้าใครตามมาตั้งแต่สมัยก่อนนะครับ ก็จะรู้ว่า aircontact เป็นซีรีส์ที่บุฟองน้ำมาเยอะมาก เพราะว่าต้องการให้มันนิ่มและ support กับตรงหลังได้ดีนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าตรงนี้ครับยังเป็นฟองน้ำบุขนาดใหญ่ทั้งช่วงตรงด้านหลังนะครับ แล้วก็ตรงช่วงสะโพกด้านหลังเหมือนกันนะครับ ส่วนตรงนี้เนี่ยเป็นฟองน้ำเหมือนกัน แล้วก็มี grip พวกนี้นะครับช่วยในเรื่องการระบายเหงื่อนะครับ ตัวฟองน้ำพวกนี้เจาะรูให้ใหญ่มากขึ้น เพื่อที่เวลาเหงื่อ มันซึมเข้าตรงนี้ครับ มันจะได้ระบายอากาศออกได้ง่ายนะครับ ไม่อับชื้นอยู่ในนี้นะครับผมตรง buckle ตรง belt นะครับ มีการเปลี่ยนโลโก้ตรง buckle ใหม่เป็นโลโก้ใหม่ไปเลยนะครับ นอกจากนี้นะครับตัว deuter รุ่นใหม่เนี่ยก็ด้านข้างตรงนี้นะครับ ตรงเอวจะขยับได้มากขึ้นนะครับทำให้ลดการเสียดสี แล้วก็เดินได้ง่ายขึ้นนะครับ ไม่เกิดอาการบาดเจ็บนั่นเองนะครับผม deuter ยังคงตัดเย็บงุ้มเข้าหากระดูกสะโพกเราเป็นอย่างดีนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องการรับน้ำหนักเนี่ยไม่มีปัญหาเลย deuter เนี่ย 25 โลนี่คือชิลมากนะครับผมชิลมากๆ รุ่นใหม่ๆนะครับของกระเป๋า backpack ส่วนใหญ่ก็คือ buckle หน้าอกเนี่ยจะมีนกหวีดให้นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็มีมาด้วยนะครับผม ด้านหลังตรงนี้นะครับจะเห็นว่ามี load lifter อยู่ตรงนี้แต่ว่าถ้าเราปลดตรงนี้นะครับเราก็จะเห็นว่ามันมีตัวที่เป็นตัวคล้องเชือกอยู่ข้างหลังตรงนี้อีกหนึ่งอัน เจ้าตรงนี้เนี่ยมันเป็น load lifter สำรองนะครับ load lifter สำรองในที่นี้เนี่ยเอาไว้ใช้กับอะไร เอาไว้ใช้กับในกรณีที่ผู้ใช้ครับเป็นผู้ชายที่ตัวค่อนข้างสั้นนะครับ ตัวระยะหลังเนี่ยค่อนข้างสั้นนะครับ จะทำให้ต้องเลื่อนเจ้าตัวเนี้ยลงมานะครับ แล้ว load lifter ตัวด้านบนเนี่ยมันก็จะสูงเกินไปจนไม่สามารถใช้ได้ เขาก็จะเปลี่ยนมาให้ใช้ตัวนี้แทนนะครับผมเพื่อทดแทนกันนะครับอันนี้ deuter เขาคิดมาให้ทั้งหมดนะครับผม แล้วก็ตัวกระเป๋าสามารถปรับหลังได้โดยการปลดเจ้าตัวนี้นะครับ แล้วนั้นก็เลื่อนตัวนี้ลงนะครับผมแล้วก็สามารถขยับปรับได้ไม่มีปัญหาเลยนะครับ ตัวกระเป๋าเนี่ยด้านข้างนะครับ ตรงนี้จะเป็นถุงยางยืดนะครับ เจ้าตัวถุงยางยืดเนี่ยสามารถใส่น้ำได้ตั้งแต่ 1.5 ลิตรขึ้นไป ก็ใส่ได้สบายๆนะครับ 2 ลิตรกว่าๆผมว่าก็ยังพอจะใส่ได้นะครับยางยืดตัวนี้มันแข็งแรงมากๆเลย มาดูกันที่ด้านหน้ามั่งดีกว่านะครับ ด้านหน้าเนี่ยตรงช่วงบริเวณด้านหน้าตรงนี้เนี่ยเราจะเห็นว่าถ้าเราซูมใกล้ๆเนี่ยมันจะเป็นสี่เหลี่ยมลายตารางนะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นการถักทอแบบพิเศษของ deuter เพื่อให้เนื้อผ้ามันยึดเข้าหากันได้แน่นมากขึ้น แล้วก็ลดการฉีกขาดได้ดีมากขึ้นนั่นเองนะครับผมมาต่อกันที่ด้านหน้านะครับ ด้านหน้าเราจะสังเกตว่าตรงนี้จะมีลอนเชือกนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันเอาไว้เกี่ยว carabiner หรือร้อยเชือกเพื่อเอาไว้สำหรับผูกของได้นะครับสองฝั่งนะครับจะมีเจ้านี่เหมือนกัน ก็คือที่เกี่ยวไม้เทรคหรือที่เกี่ยวขวานเกี่ยวกับด้านล่างตรงนี้นะครับผม ตรงช่วงนี้นะครับยังมี buckle ที่เอาไว้สำหรับใส่ของในแนวนอนแล้วเราก็ดึงรัดได้ แต่ว่ามันจะพ่วงกับตัวที่เป็นฝาตรงนี้ ตัวฝาตรงนี้เนี่ยมีไว้ทำอะไรตัวนี้มีไว้เปิดด้านหน้าครับ เวลาเราปลดทั้งสองอย่างเสร็จปุ๊บมันจะเป็นซิป2หัวนะครับเราก็แยกกันคนละทางพอเปิดมาก็จะได้แบบนี้ ข้างในตรงนี้มีที่รัดของ 1 อันเพื่อกดไม่ให้มันพุ่งออกมาด้านหน้ามากเกินไป ด้านล่างตรงนี้นะครับก็ยังเขียนอยู่นะครับว่า aircontact 45+10 นะครับพื้นที่ด้านล่างเป็นพื้นที่เก็บแผ่นรองนอนถุงนอนนะครับ แล้วแต่เราว่าเราอยากจะเก็บอะไร โดยที่ตรงนี้มีผ้ากั้นอยู่นะครับ เป็นผ้ากั้นที่เป็นซิปนะครับ ซึ่งตอนนี้น่าจะเหลือแค่ deuter เจ้าเดียวที่ยังทำที่เป็นซิปอยู่ ตัวอื่นจะเป็นตัวรูดที่ลักษณะคล้ายๆอย่างนี้ครับ เป็นแบบนี้นะครับทั้งหมดเลยนะครับ มีแค่ deuter เท่านั้นที่ยังทำอยู่นะครับผมข้างใต้พื้นที่ใหญ่นะครับ ใหญ่มากๆ คนเยอรมันเนี่ยเขาทำมาเผื่อไว้เพราะว่าเขารู้ว่าเขาต้องพกถุงนอนสำหรับหน้าหนาวเพราะนั้นถุงนอนสำหรับหน้าหนาวจะไซส์ใหญ่มากเพราะนั้นพื้นที่ตรงนี้มันเลยใหญ่เป็นพิเศษครับ ด้านก้นของตัวกระเป๋านะครับ ก็จะมีสัญลักษณ์อยู่ตรงนี้นะครับ เป็นรูปหยดน้ำกับตัวกระเป๋านะครับ ด้านล่างตรงนี้มีซิปอยู่ 1 อัน ข้างใต้นี้เป็น rain cover นะครับ deuter ยังคงคอนเซปต์เดิมครับ ก็คือไม่ว่าจะยังไงก็แล้วแต่ Rain cover ก็ยังเป็นสีนี้เสมอนะครับ แต่ว่า rain cover รุ่นใหม่เนี่ยจะเป็นโลโก้แบบใหม่แล้วนะครับผม แล้วก็เท่าที่ผมสัมผัสได้เนี่ยตัวยางยืดของตัว rain cover เนี่ยแข็งแรงแล้วก็เส้นใหญ่มากขึ้นนะครับทำให้ยางเนี่ยมันไม่ย้วยซะก่อน บางคนถ้าใช้บ่อยๆเนี่ยบางทีใช้จนยางย้วยเลยก็มีนะครับ มาดูที่ด้านหลังตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะมีหมวกอยู่นะครับผม พื้นที่หัวหมวกทั้งหมดเนี่ยพอเปิดมาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ด้านในมีที่เกี่ยวพวงกุญแจอยู่1อันนะครับ หน้าตาประมาณนี้นะครับ เอาไว้เกี่ยวพวงกุญแจ ข้างบนตรงนี้เป็นช่องที่สำคัญมากช่องหนึ่งเลยนะครับ เพราะว่ามันจุของได้เยอะมากนะครับ ถ้าเทียบเป็นปริมาณลิตรเนี่ยผมว่า2เกือบ3ลิตรเลยนะครับ ซึ่งถือว่าเยอะนะครับ ถือว่าเยอะมากๆเลย ถามว่าตัวกระเป๋า Deuter เนี่ยสามารถกันฝนได้ไหมนะครับ ถ้าลักษณะที่ดูจากตัวผ้าเนี่ยแล้วก็จากสารเคลือบนะครับ ตัวผ้าเนี่ยสามารถกันละอองน้ำได้หน่อยๆ ถ้าเป็นฝนเม็ดใหญ่บ้านเราเนี่ยอาจจะกันไม่อยู่ แต่ว่าถ้าเป็นละอองๆสบายครับ เดินสบาย ไม่มีปัญหานะครับ เปิดขึ้นมาด้านบนตรงนี้นะครับ เราจะเห็นได้ว่าจะมี ตัวคู่มือความช่วยเหลือนะครับผม ก็ แต่ละประเทศแต่ละแบบนะครับ เขาก็จะเขียนไว้นะครับว่าถ้าสมมุติเกิดอันตรายเนี่ยเราควรจะทำอะไรบ้างนะครับ ขอสัญญาณช่วยเหลือยังไง แล้วก็ถ้าต้องจำเป็นต้องโทรเนี่ยเบอร์ในยุโรปที่เป็นเบอร์ตำรวจหลัก หรือเบอร์ในอเมริกาเนี่ยเป็นเบอร์อะไรบ้าง แล้วก็จะวงเล็บไว้ให้ว่าแล้วประเทศของคุณล่ะที่คุณอยู่เนี่ยต้องโชว์เบอร์ฉุกเฉินเบอร์อะไรอะไรเงี้ยครับ ขั้นตอนที่3ที่เขาสอนไว้ก็คือเป็นเรื่องของการ CPR ถ้าเกิดมีคนที่ไปเที่ยวแล้วเป็นเพื่อนเราแล้วไปด้วยแล้วเกิดหมดสตินะครับ เราก็ต้องมานั่งเช็คดูว่าทำไงเขาจะเขียนคู่มือไว้ แบบหยาบๆนะครับ ไม่ได้ละเอียดมากให้เราทำตามว่าเราควรจะทำยังไงบ้าง โทรเรียก emergency ไหมหรือว่าปั๊มหัวใจไหมหรืออะไรยังไงนะครับ ก็ถือว่ามีประโยชน์ในระดับหนึ่ง ถ้าเป็นรุ่นเก่าๆเนี่ยจะมีรหัสมอร์สด้วย แต่เหมือนรหัสมอร์สไม่ได้ใช้แล้ว ก็เลย เปลี่ยนใหม่นะครับ ตรงนี้จะเขียนไว้ว่า Deuter 2021 นะครับ เป็น คำแนะนำแบบใหม่ของ Deuter นั่นเองนะครับผม ด้านบนตรงนี้ Deuter ยังมี ที่รัดของอีกหนึ่งอันนะครับ ถ้าเราปลดเนี่ยมันจะยืดได้ค่อนข้างไกลมากๆนะครับ ส่วนบวก10คือช่วงนี้นะครับที่เพิ่มขึ้นมา เวลาเราใช้งานจริงๆ เราอาจจะไม่ได้รัดตรงช่วงนี้ให้มัน แล่นลงไป เวลาเราใช้งานไอตัว 10 ลิตรเนี่ยมันก็จะเป็นรูดด้านบน เขาจะแบ่งที่รูดมาให้2อันนะครับ เพราะนั้นเลือกได้ว่าจะใช้แบบไหน ข้างในมีช่องใส่ถุงน้ำนะครับ เป็น H2O เหมือนกัน สามารถออกด้านข้างได้นะครับผมก็สะดวกสบายสำหรับการเดินป่าครับ ใครที่เดินป่าแล้วยังไม่เคยใช้ถุงน้ำเนี่ย ผมอยากแนะนำให้ลอง เพราะว่ามันจะค่อนข้างเปลี่ยนชีวิตเลย ไม่ต้องวานเพื่อนหยิบ ไม่ต้องถอดกระเป๋าออกอะไรเงี้ย มันก็จะสบายขึ้นเยอะนะครับผม เป็นไงกันบ้างครับกับ Deuter ตัวใหม่นะครับ ที่เพิ่งเข้ามาในร้านได้ไม่นานนะครับผม ถ้าชอบและถูกใจนะครับ สามารถกดไลค์หรือกดแชร์ให้เราได้ด้วยนะครับ ทั้งทาง Facebook และทาง YouTube เลยนะครับผม ถ้าชอบและถูกใจสามารถมาดูได้ที่ร้านของเรานะครับ The Puffin House นะครับ ร้านของเราเนี่ยตั้งอยู่ที่ BTS โพนิมิตทางออกที่ 1 นะครับ หรือว่าถ้าใครไม่สะดวกสามารถดูข้อมูลที่อยู่ทางด้านล่างนี้ได้เลยนะครับผม ถ้าไงวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ